เดินหน้าปฏิรูป
คุณผู้ชมคะหลายครั้งเลยที่เรามักจะได้ยินข่าวเกี่ยวกับอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นกับเด็กที่โดยสารมากับรถโรงเรียนแน่นอนค่ะว่าไม่มีใครอยากให้เกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นและนำความเศร้าเสียใจมาสู่ทุกๆคนที่เกี่ยวข้องด้วยดังนั้นค่ะจึงต้องมีแนวทางในการปฏิบัติที่เป็นมาตรฐานเรื่องนี้มีการทำขึ้นอย่างจริงจังแล้วค่ะโดยอาศัยความร่วมมือจากทุกภาคส่วนไม่ว่าจะเป็นครูผู้ปกครองโรงเรียนแล้วก็ชุมชนด้วยสร้างเป็นต้นแบบแล้วที่โรงเรียนบางปลาม้าจังหวัดสุพรรณบุรีค่ะ
ช่วงคนไทย สี่จุดศูนย์
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมสำหรับคุณผู้ชมท่านไหนที่มีลูกหลานนะคะคงอดเป็นห่วงและปฏิเสธไม่ได้ถึงความกังวลที่มีระหว่างที่น้องๆนักเรียนกำลังเดินทางไปและกลับจากโรงเรียนใช่ไหมคะว่าพวกเขานั้นจะเป็นยังไงจะปลอดภัยไหมหรือว่าถึงโรงเรียนหรือไม่และคงไม่มีใครค่ะที่อยากได้ยินข่าวร้ายเกี่ยวกับบุตรหลานของท่านนะคะแต่ว่าความกังวลใจเหล่านี้ค่ะได้หมดไปสำหรับผู้ปกครองของน้องๆนักเรียนโรงเรียนบางปลาม้าสูงสุมารผดุงวิทย์จังหวัดสุพรรณบุรีค่ะซึ่งเขาจะมีวิธีการแก้ไขปัญหายังไงตามจิ๊บจ้อยไปพูดคุยกับท่านผู้อำนวยการโรงเรียนกันเลยค่ะ คุณผู้ชมคะและตอนนี้จิ๊บจอยอยู่กับท่านผู้อำนวยการโรงเรียนบางปลาม้าสูงสุมารผดุงวิทย์ค่ะท่านสุคนตีราวัฒนประภาสวัสดีค่ะ
ค่ะ
ขออนุญาตเรียกว่าท่านผู้อำนวยการหรือว่าท่านผอ.แล้วกันนะคะ
ค่ะ
ท่านผอ.คะอันดับแรกเลยค่ะต้องขอสอบถามถึงที่มาที่ไปหรือว่าแรงบันดาลใจค่ะที่ทำให้เกิดในเรื่องของระบบบริหารจัดการรถโรงเรียนในโรงเรียนบางปลาม้าสักนิดนึงค่ะ
ค่ะก็เนื่องจากนะคะนโยบายของสพฐนะคะซึ่งหน่วยงานของกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยได้มีนโยบายลงมาถึง โรงเรียน ทุกๆโรงเรียนในประเทศไทยของเรานะคะให้มีการจัดระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนนะคะ
ค่ะ
หนึ่งในตรงนั้นก็คือในเรื่องของระบบการเดินทางของนักเรียนนะคะจากบ้านมาโรงเรียนเราก็ต้องคิดว่าทำอย่างไรจะให้นักเรียนของเราเนี่ย เดินทางไปกลับอย่างปลอดภัยนะคะซึ่งในหลายๆครั้งเนี่ยที่เราได้ยินข่าวก็คือว่าเกิดอุบัติเหตุอุบัติภัยที่เกิดขึ้นตรงนั้นก็เลยเป็นแรงบันดาลใจเป็นข้อคิดว่าเราควรจะดูแลนักเรียนของเราให้เหมือนกับลูกของเรานะคะก็เลยเกิดคอนเซปต์ของตรงที่ว่าโมเดลรถรับส่งของนักเรียนปลอดภัยค่ะก็เลยมีการตั้งเกี่ยวกับชมรมรถรับส่งขึ้นมาเดิมเขาก็เป็นรถรถเมล์รับส่งนี่แหละค่ะแต่เราก็ปรับคุณภาพให้ให้ดีขึ้นซึ่งเป็นคนในชุมชนในพื้นที่นะคะเข้ามาร่วมในการบริหารจัดการเราก็จะมีการทำงานเป็นระบบก็คือ
อืม ค่ะ
ระบบ พี ดี ซี เอ นะคะก็มีการวางแผนหนึ่งเราก็ต้องประชุมนะคะคณะผู้บริหารเราก่อนว่าเราจะดำเนินการเกี่ยวกับเรื่องรถรับส่งเราเนี่ยอย่างไรให้มีประสิทธิภาพและประสิทธิผลกับเด็กๆเขานะคะและประกอบกับปัจจุบันนี้กฎหมายนะคะหรือพระราชบัญญัติเกี่ยวกับรถรับส่งเด็กเนี่ยนะคะเพราะฉะนั้น บุคคลเหล่านี้ที่เข้ามาเนี่ยเราก็จะต้องเป็นบุคคลที่หนึ่ง พูดง่ายและทำตามระเบียบของโรงเรียนของเราก็คือเริ่มตั้งแต่ตัวรถเลยก็ต้องจัดสภาพรถถูกต้องตามระเบียบสองตัวผู้ขับขี่เองก็ต้องมีใบอนุญาตนะคะขึ้นมาแล้วก็หลังจากนั้นเราก็จะไปประสานงานกับกรมการขนส่งนะคะนะคะให้มาตรวจสภาพรถนะคะอย่างน้อยก็คือเทอมละหนึ่งครั้งนะคะแล้วก็ประสานงานไปที่ตำรวจนะคะของอำเภอบางปลาม้านะคะให้มาช่วยดูแลในเรื่องของการจราจรในช่วงเช้านะคะเพื่อให้มีการเดินทางนักเรียนเนี่ยได้เข้าออกอย่างปลอดภัยการดื่มแรงต่างเนี่ยเราก็ต้องดูแลด้วยก็อาจจะต้องมีการพิจารณาไม่ไม่รับเขาเข้ามาอยู่ในชมรม
ค่ะ ค่ะ อืมค่ะ อื
เขาก็ต้องมีความระมัดระวังและสิ่งหนึ่งที่ผอ.พูดกับเขาคือว่าให้รักให้ดูแลบุตรหลานของ
ม
ชาวบางปลาม้าเราเนี่ยให้เหมือนกับลูกหลานของท่าน ให้ปลอดภัยนะคะตรงนี้
อืม ค่ะโอ้โหเรียกว่าชัดเจนแล้วย้ำเสมอนะคะ <laughs> ในเรื่องของการดูแล
ค่ะ
น้องๆนักเรียนให้เหมือนบุตรหลานของเรานั่นเอง
เพราะนั้นชมรมนี้จะเป็นชมรมที่เข้มแข็งนะคะ
ค่ะกระบวนการขั้นตอนแต่ละขั้นตอนนั้นเป็นยังไงบ้างคะท่านผอ.
ค่ะขั้นตอนก็คือเราจะมีคุณครูประจำชั้นซึ่งดูแลเด็กนักเรียนที่ประจำชั้นของตนเองแล้วก็จัดรถเป็นนะคะเป็นลำดับไปเรียงลำดับไปทั้งหมดเรามีจำนวนทั้งหมดห้าสิบสี่คันในปัจจุบันนี้เด็กเหล่านั้นที่ขึ้นรถในตรงนั้นเราก็จะให้พี่พี่ใหญ่ก็คือม ห้าหรือม หกที่ ที่โตในในรถคันนั้นเนี่ยเช็ครายชื่อหรือเราเรียกว่าเป็นนายท้ายรถตั้งแต่ช่วงเช้ามาก็คือเด็กก็จะเช็คชื่อว่า น้องๆหรือเพื่อนๆเนี่ยขึ้นรถมาครบไหมในคันนั้นหรือใครขาดใครลานะคะและก็มีนโยบายจากทางเรียนว่าเราจะไม่ให้รถรับส่งเนี่ยส่งเด็กเป็นตามรายทางเช่นเด็กอยากจะลงตรงไหน เราก็ไม่ให้ส่งยังไงรับเสร็จรับจากบ้านมาก็ต้องมาถึงโรงเรียนเลยนะคะ
อืม ค่ะ
ซึ่งเราจะมีนายท้ายรถเป็นผู้เช็คชื่อส่วนในตอนเย็นนั้นก็เช่นเดียวกันเป้าหมายของเราคือเราต้องการให้นักเรียนหรือบุตรหลานผู้ของทุกๆคนเนี่ยมีความปลอดภัยในชีวิตโรงเรียนก็ต้องมีการวางแผนอย่างเป็นระบบในการวางแผนก็ต้องมีการประชุมทุกภาคส่วนนะคะแล้วก็ในการดำเนินการก็ต้องให้ทุกภาคส่วนอย่างที่ว่าก็คือกรมการขนส่งตำรวจนะคะแม้แต่ผู้ปกครองเองทุกคนก็ต้องให้ให้ความร่วมมือในตรงนี้นะคะ
ค่ะ
แล้วก็คุณครูทุกคนก็ต้องทำไมคะ มีความรับผิดชอบนะคะในแต่ละห้องในแต่ละชั้นเรียนก็อยากให้ทุกโรงเรียนได้อะไรนะเขาเรียกได้เห็นเป็นความสำคัญนะคะเป็นเป็นความสำคัญตรงนี้อีกเรื่องหนึ่ง
อืม
ที่ยกระดับขึ้นมานะคะ
อื ค่ะต้องเรียกว่าเป็นยุค สี่จุดศูนย์ ค่ะคุณผู้ชมเพราะฉะนั้นโรงเรียนไม่ได้มีหน้าที่ที่จะดูแลแล้วก็รับผิดชอบเฉพาะเรื่องการเรียนในห้องเรียนและในเวลาเรียนเท่านั้นค่ะแต่ในเรื่องของการใช้ชีวิตของเขาตั้งแต่
ใช่
ก้าวเท้าออกจากบ้านจากอ้อมอกของพ่อแม่และผู้ปกครองค่ะรวมถึงส่งน้องๆนักเรียนกลับสู่อ้อมอกของผู้ปกครองนั่นก็เป็นสิ่งสำคัญนะคะที่โรงเรียนสามารถที่จะเป็นหน่วยงานหนึ่งค่ะในการดูแลลดทั้งปัญหาอุบัติเหตุลดในเรื่องของปัญหาสังคมที่จะเกิดขึ้นกับเยาวชนด้วยนั่นเองนะคะนี่ต้องขอขอบพระคุณท่านผู้อำนวยการเป็นอย่างมากเลยนะคะขอบพระคุณค่ะ
ค่ะ ค่ะ
คุณผู้ชมคะและตอนนี้จิ๊บจ้อยยืนอยู่กับผู้ประกอบการรถสองแถวนะคะที่เข้าระบบบริหารจัดการความปลอดภัยรถโรงเรียนของโรงเรียนบางปลาม้าค่ะสวัสดีค่ะพี่ประสานกิจสนิท
สวัสดีครับสวัสดีครับดีครับ
สวัสดีค่ะโอ้โห ก่อนอื่นเลยต้องขอสอบถามก่อนจุดเริ่มต้นค่ะมาเข้าระบบที่นี่ได้ยังไงอะคะ
ก็ขั้นแรกเชียวก็ มาวิ่งรับเด็กนักเรียน
ค่ะ
รักนักเรียนตอนนี้ก็นักเรียนเนี่ยคือก็มีเยอะอาจารย์วิมุตติน่ะเขาบอกว่าควรจะมาตั้งเป็นชมรมกันเพื่อดูแลให้กับเด็กนักเรียนเพื่อความปลอดภัย
ค่ะ
และได้เป็นผู้ปกครองเครือข่ายด้วยจึงได้ จัดการจัดตั้ง ชมรมกันขึ้นมาครับก็ได้จัดตามระเบียบเลยมีประธานมีรองประธานมีเลขามีเหรัญญิกมีคณะกรรมการจัดตั้งกันขึ้นมาแต่นี่จึงได้รวมเป็น
ค่ะ
ชมรม ขึ้นมาเพื่อความปลอดภัยของ
อื ม
เด็ก นักเรียนก็ให้เด็กนักเรียนเนี่ย ดูแลกันแล้วก็เช็คเด็กที่มาเนี่ยมีกี่คน แล้วก็ ไปกลับ ก็ดูแลพร้อมให้ว่าให้อยู่ในความปลอดภัย
อืม
ทุกคนจะเช็คเด็กท้ายรถ ให้มีเด็กท้ายรถขึ้น
ค่ะ
เช้าขึ้นมาก็รับ เด็กท้ายรถก่อน เด็กท้ายรถเพื่อมาดูแลเด็กขึ้นและลงตอนที่ไปและกลับ
ค่ะ
ตอนนี้แค่ความปลอดภัยมันก็จะดีขึ้นนะฮะ
ค่ะ เราต้องเปลี่ยนแปลงยังไงบ้างเราต้องมีการปฏิบัติอะไรเพิ่มเติมบ้างทั้งในส่วนของผู้ขับเองรวมถึงในเรื่องของรถเองอะค่ะ
คือคือการปฏิบัติหมายความว่าของชมรมเนี่ยเราก็มีตั้งกฎระเบียบผู้ขับก็มี เรื่อง ใบขับขี่
ค่ะ
ไม่ต่ำกว่าห้าปีถึงจึงจะมาขับ รถนักเรียนได้มาตรวจดูรถเช่นอย่างน้ำมันน้ำและก็ตรวจยางรถให้อยู่ในสภาพที่ใช้งานได้เช็ดถูตรวจสอบดูขึ้นมาสตาร์ทรถทุกอย่างมันพร้อมไหมถ้าพร้อมแล้วจึงจะออก
อ่า
แล้วก็พอมาพูดถึงตรงนี้ก็มาไปถึงตรงที่ว่าสายเนี่ยมันมีมีมีหลายสาย
ค่ะ
แต่บางสายก็มีสองคันหรือสามคันแบ่งโซนเออคนไหนอยู่แค่ไหนทุกอย่างบริการเหมือนกันหมดให้ผู้ปกครองเขาสบายใจได้เลยว่าเออ
ค่ะ
ไปคันไหนก็ได้ได้ความปลอดภัยทั้งนั้น
ผลดีที่เกิดขึ้นกับผู้ประกอบการรถสองแถวในจังหวัดสุพรรณบุรีล่ะพอเข้าระบบแล้วเป็นยังไงบ้างอาจจะเป็นในเรื่องของชีวิตความเป็นอยู่หรือว่าในเรื่องของวินัยของตัวเองมีความเปลี่ยนแปลงผลดียังไงบ้างคะ
ก็คือคือดีดีขึ้นขึ้นมากเลยครับเพราะว่าพูดง่ายๆหลังจากที่พอพอตั้งเป็นชมรมแล้วเนี่ย รถเนี่ยมารวมกันหลายๆคันตอนก่อนเนี่ยก็รู้สึกว่ามันบางทีมันก็มีกระกระทบกระทั่งอะไรกันบ้างนะแต่เมื่อตั้งเป็นชมรมแล้วเนี่ยทุกอย่างนี้
ค่ะ
พูดง่ายๆคุยกันรู้เรื่องหมดเลยคือดีขึ้นมากเลยตอนนี้นะ
เห็นแบบนี้แล้วเดี๋ยววันนี้ไปส่งเด็กหญิงกิฟจอยหน่อยได้ไหมคะ
ได้
เลิกเรียนแล้ว <laughs> โอเค
ได้ ได้ครับได้ครับ
อ่าโอเคงั้นเดี๋ยวเราตามไปขึ้นรถโรงเรียนกันเลยดีกว่าค่ะ
ครับครับ ได้เลยครับครับครับ
ไปเลยค่ะคันนี้อยู่ไหนนะคะ
อยู่ตรง
โอ้ตรงนี้มีหลายคันมากเลย
ครับ
คุณผู้ชมคะตอนนี้จิ๊บจอยนั่งอยู่ในรถโรงเรียนเรียบร้อยแล้วค่ะเรากำลังจะเดินทางไปส่งน้องๆให้ถึงมือผู้ปกครองถึงบ้านเลยนะคะและเดี๋ยวตอนนี้เดี๋ยวเรามาแอบพูดคุยกับนายท้ายรถกันดีกว่า สวัสดีค่ะชื่อน้องอะไรเอ่ยแนะนำตัวนิดนึงค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อเด็กหญิงจตุพรอรุณนะคะ อยู่ชั้นม สามทับหนึ่งค่ะ ชื่อเล่นชื่อเบลค่ะ
น้องเบลน้องเบลอยู่ม สาม ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
แล้ววันนี้เรามีตำแหน่งเป็นอะไรเอ่ย
เป็นนายท้ายรถเบอร์สี่ค่ะ
ถามก่อนว่าเป็นมานานยังคะ
เป็นมาได้สามปีกว่าแล้ว
ก็คือตั้งแต่มหนึ่งเลย
ใช่
อ้าวแล้วมาเป็นนายท้ายรถแล้วสิ่งที่เราต้องทำมันมีอะไรบ้าง
ก็อย่างขามาก็จะเป็นการเช็คชื่อคนที่ขึ้นรถขามาแล้วก็ขากลับก็จะเป็นการเช็คชื่อคนขึ้นรถตอนกลับบ้าน
แล้วรถคันนี้ค่ะวิ่งเส้นไหนเอ่ยเพราะว่าเห็นว่ารถเนี่ยจะมีแบ่งวิ่งเป็นหลายเส้นอย่างนั้นเนี้ยไปหมู่บ้านหรือไปซอยหรือไปเขตไหนอะคะ
ตำบลสาลี
อ๋อไปที่ตำบลสาลีเป็นยังไงบ้างมีรถโรงเรียนแบบนี้
มันสะดวกค่ะแบบขามาเราก็ไม่ต้องรบรบกวนผู้ปกครองให้ไปส่งที่โรงเรียนอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
ขากลับเราก็กลับกับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆอย่างนี้ได้เลย
เออ
โดยที่ไม่ต้องกลัวตกรถ
เออไม่ต้องกลัวแบบตกรถไม่ถึงบ้านจะมีรถมาไหมหรือจะถึงบ้านดึกไหมเลยใช่ไหม
ใช่
เออผู้ปกครองก็สะดวกด้วย ขอบคุณนะคะคุณลุงสุดยอดสุดยอดส่งเด็กเรียบร้อย <laughs> คุณผู้ชมคะและนี่ก็คือระบบการบริหารจัดการด้านความปลอดภัยโดยรถโรงเรียนค่ะเป็นระบบที่เริ่มต้นจากแค่จุดเล็กๆนะคะที่บางทีเราหลงลืมให้ความสำคัญไปอย่างเช่นรถโรงเรียนเท่านั้นแต่กลับส่งผลดีในหลากหลายแง่และผลดีต่อหลายภาคส่วนด้วยนะคะไม่ว่าจะเป็นทางด้านสังคมความปลอดภัยของเด็กๆรวมถึงการบรรลุวัตถุประสงค์ลดอุบัติเหตุเป็นศูนย์ของภาคส่วนที่เข้ามามีส่วนร่วมและที่สำคัญค่ะยังเป็นผลดีกับน้องๆค่ะที่เราได้สร้างให้เขาเนี่ยมีจิตสำนึกและก็ตระหนักในเรื่องของความปลอดภัยมีระเบียบวินัยในการอยู่ร่วมกันมากยิ่งขึ้นเป็นภาพน่ารักและความสุขที่เกิดขึ้นนะคะทั้งผู้ปกครองคุณครูรวมถึงสังคมนี้ค่ะซึ่งก็จะช่วยให้เยาวชนเนี่ยเติบโตเป็นเยาวชนคนเก่งนะคะเป็นสังคมคุณภาพนั่นเองละค่ะคุณผู้ชมคะวันนี้หมดเวลาแล้วในช่วงคนไทย สี่จุดศูนย์ ค่ะครั้งต่อไปจีจอยจะพาคุณผู้ชมเนี่ยไปรับรู้เรื่องราวดีๆสาระที่ไหนนั้นอย่าลืมติดตามชมกันนะคะแต่วันนี้ขอตัวลาไปแล้วสวัสดีค่ะ
คุณผู้ชมคะนับว่าเป็นโมเดลที่คิดค้นขึ้นมาเพื่อความปลอดภัยของเด็กๆโดยเฉพาะเลยค่ะนอกจากจะช่วยเพิ่มในเรื่องของความปลอดภัยให้กับเด็กๆในการโดยสารรถโรงเรียนแล้วในมิติทางสังคมก็ยังเป็นการสอดส่องดูแลพฤติกรรมที่ผิดปกติให้กับพ่อแม่ผู้ปกครองด้วยค่ะ นี่แหละค่ะก็คือตัวอย่างดีๆของความร่วมมือร่วมใจที่เกิดขึ้นในสังคมแห่งการเกื้อกูลซึ่งก็จะเป็นต้นแบบให้กับโรงเรียนต่างๆทั่วประเทศมาศึกษาและนำไปประยุกต์ใช้ให้เหมาะสมกับทุกโรงเรียนต่อไปด้วยค่ะ และทั้งหมดนี้คือความน่าสนใจของรายการเดินหน้าปฏิรูปในสัปดาห์นี้นะคะพบกันใหม่เป็นประจำทุกวันจันทร์เวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาถึง ยี่สิบสองนาฬิกาสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ
เดินหน้าปฏิรูป